สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเมนูที่ผมจะนำเสนอนะครับก็คือ นี่ครับเมนูกุ้งแม่น้ำนึ่งมะนาวกันครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะใส่อะไรกันบ้างนะครับ โอเควันนี้เป็นเมนูทำง่ายๆนะครับทำเสร็จไวนะครับโอเคพริกกระเทียมนะครับมะนาวนะครับมะนาวนะครับ เพิ่มความหอมนะครับด้วยสมุนไพรนี่คือตะไคร้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับนี่วันนี้เตรียมจัดจานไว้เรียบร้อยแล้วกินคู่กับ นี่ครับผักเคลนะครับผักเคลแล้วก็ผักสลัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะครับ ก็คือใช้ซึ้งนะครับ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับเอากุ้งวางลงไปเลย นะครับ ปิดฝา รอเดือดครับ โอเคครับ หลังจากที่เรานึ่งมาประมาณ ห้า นาทีนะครับใกล้สุกแล้วเหลือนิดเดียวเองนะครับ เรามาใส่น้ำจิ้มกันเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ใส่เลย นะครับ ให้หอมๆนะครับ ก็ โรยหน้าด้วยกระเทียมนะครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยตะไคร้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราปิดฝาไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้เขาสุกทั่วก่อนนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มของเราที่ใส่ลงไปก็จะสุกด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราราดมะนาวขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเราปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะครับรอให้พริกกระเทียมสุกนะครับ แล้วเราก็จะใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะครับ ว่าจะน่ากินขนาดไหนไปลองดูครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูกุ้งแม่น้ำนึ่งมะนาวนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากเลยนะครับ กุ้งนะครับ แล้วก็ เครื่องปรุงนะครับที่ใส่ลงไปนะครับ ก็เป็นกระเทียมนะครับ พริกมะนาว แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็กิน คู่กับ ผักเคียงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ครับอืม ครับเดี๋ยวผมขอชิมชิ้นนี้เลยนะครับ เป็นไงครับ น่ากินไหมน่ากินไหมชิมแล้วนะครับ อืม กุ้งเด้งมากเลยนะครับ หอมเครื่องเทศมากเลยครับอ่าเดี๋ยวขออีกคำหนึ่งนะครับ นี่นะครับ กินคู่กับมะเขือเทศนะครับ เห็นครับกระเทียมนี่ล้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะทานคู่กับผักสลัดด้วย โอเคครับ อือหือ อร่อยมากเลยครับ ได้รสชาติมากเลย ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเมนูหน้านะครับ เราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไรสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย